สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Camry นะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับพอดีเทิร์นมากับคุณลูกค้าก็เอามาไลฟ์นะครับส่งต่อซะเลยนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับตัวเดียวกับ Toyota Camry นะครับรุ่น สองจุดห้า จี นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นอยู่ในตระกูลของ ที อาร์ ดี แต่ตรงขอบล้ออะไรพวกนี้ไม่มีคำว่า ที อาร์ ดี นะนะครับแต่เพียงแค่เขาเล่นโทนสีเป็นสีดำนะครับหน้าเงา นะครับก็จะอยู่ในเจนของ ที อาร์ ดี ของ New Camry นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับ อ่า ล้อแท้นะครับก็จะต้องมี นะครับสัญลักษณ์ของ Toyota นะครับชัดเจนนะนะครับแล้วก็เป็นขอบสิบแปด กว้างแปดนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ห้าสิบ นะครับล้อแท้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้นะครับให้ดูก่อนเลย นะครับสเปครูน็อตนะครับตัวนี้นะครับเป็นสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเขาจะไม่สามารถใส่กับรถ Toyota ห้ารูหนึ่งร้อยเช่น Altis Vitz Prius Corolla Sienna แล้วก็ Veloz นะครับใส่ไม่ได้ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดนะครับมีอะไรบ้างล่ะก็เอา Vellfire Camry Vigo Revo โตเต้ Innova Estima Cross นะครับถ้าอนาคตออกมาอีกเดี๋ยวผมแจ้งเพิ่ม นะครับอ่าสนใจจะนำไปใส่รถรุ่นอะไรที่ผมกล่าวมาติดต่อมาได้นะ ยกชุดราคาไม่แพงได้สิบแปดแท้ไปใส่เลย นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็ตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ